มาสิบเจ็ดตันครับ ก็ได้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับ ความหนาห้าเซนครับนี่ครับกำลังยกดำครับ อันนี้ดำที่สองครับ ชันๆครับพี่น้อง ไม่กล้าแบกมาเยอะครับเขาว่ากลัว ขึ้นควนไม่รอดครับ <laughs> กำลังรถนี่เหลือๆครับ จริงๆแบกมาเยอะกว่านี้อีกก็ได้ครับ แต่ไม่แบกครับเซ็งเลยครับ ทีมงานปูนี่ช้าเสร็จเลยครับอย่างนี้ หนึ่งดำนี่ปูได้ยาวไม่กี่เม็ดทีครับ ปูลงควนเนินชันๆแบบนี้ก็จะลำบากนิดหน่อยครับ ทางบนนี้ก็น่าจะเป็นถ้าไม่วัดก็สำนักสงฆ์ครับอยู่ข้างบนครับมีชาวบ้านขึ้นไป มากมายครับข้างบนเนี่ยขึ้นไปเยอะครับหลายคนครับ นี่ครับ เป็นเรียมครับบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมากครับวิวครับ ปากทางเข้าก็ตรงน้ำเคียงเดือนครับร้านน้ำเคียงเดือนครับขึ้นเข้ามาเลยครับอยู่ข้างบนนั่นครับซอยริมน้ำเคียงเดือนครับ ครับเด็กสร้างทางคุมเตาอยู่ครับ ไอ้มึนเรือหน้าตะกี้ เฮ้ยเพราะเพกวะนะ บอลเน่าฮันเต้สิเก่งละเน่าเนี่ย